โอเคให้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปั้นตัวแปรแสบดาให้ทุกคนก็ EP นี้เนี่ยทำการมาปั้นตัวอะไรก็น่าจะรู้อยู่แล้วฮะทุกคนก็โปรไฟล์ตัวละครก็เห็นแล้วเนาะผมทำการมาปั้นเจ็ทไนช์กายฮะผมบอกนะว่าเป็นไซบอร์กที่แบบก็สู้กับราชาซีฟูนะตอนแรกเนี่ยแต่ก็เยอะแยะเหมือนเดิมฮะทุกคนโอเคมาผมทำการปั้นค่ามาตัวเดียวคือ3,600,000นะทุกคนแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะส่วนดาวคือสีดาวม่วงนะ5ดาวเหลืองโจมตี 570,000นะทุกคนเกือบ600,000ละนิดเดียวฮะก็ไม่ได้ปั้นอะไรสุดเท่าไหร่นะทุกคนปั้นขำๆนะฮะทุกคนมาส่วนให้เฉพาะคือ2ดาวนะทุกคนตาเฉพาะก็2ดาวเหมือนกันนะ
Okay.
อาวุธนี่ก็เป็นของซูริวฮะทุกคนเพราะว่า EP นี้ปู่บอมได้โชว์แล้วไงทุกคน <laughs> ก็ได้ทำการด้วยของปู่บอมมาหลายคลิปแล้วไงก็ให้ปู่บอมได้เฉิดฉายบ้างนะการ buff ฮีโร่นี่ก็เป็นของซูริวฮะทุกคนโจมตี 25% นะอันนี้ก็เป็นของแบบไม่ได้อัพอะไรเยอะฮะทุกคนโอเคนะมา ก็ทำการมาเริ่มดีกว่านะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมฮะทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะผมขอบอกก่อนนะว่าผมอาจจะมีแพ้เยอะหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะทุกคนนี่ฮะผมเป็นสายฟรีจริงนะเนี่ยดูนะผมไม่น่าจะต่อนะทุกคน นี่อะฮะสายฟรีทุกคนไม่เคยเติมสบานะก็ลูกกิวผมเนี่ยก็จะมีทั้งสายเติมสายฟรีผสมกันไปนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ผมจะไปแพ้สายเติมแหละนะก็ดูขำๆก็พอนะทุกคนเพื่อความบันเทิงนะทุกคนปะมาที่คนแรกทุกคน active ดีที่สุดคือหมูอ้วนเหรอไหนดูซิคุณหมูอ้วนไม่รู้อ่ะผมเห็นตัวหน้าแล้วต้องหน่อยละต้องจัดสักหน่อยละนี่ไงหมูอ้วนฮะมาดูทีขอซิผมหล่อครับนี่ต้องอย่างนี้ดิใช้คอของปู่บอมาทุกคนก็น่าจะสุดเอาเรื่องนะผมว่าปาทำการลุยเลยฮะคนแรกมาทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะทุกคนมาหน้าเวลาฝังสีเงาแล้วไง นี่มันชื่อว่าฝังสีเงาหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะทุกคนแล้วก็ต้องมีเขาได้ทำการใช้วิชาดาบมาก่อนนะคนปราบเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงมาฮะ18ล้าน damage นะก็ฝังสีเงาทุกคนมาใส่เชียนจิละกันโชว์เชนหนึ่งทีเปี้ยงหนึ่งทีฮะ5ล้าน damage นะจากนั้นก็ขึ้นจีบขยี้ เปี้ยงหนึ่งทีทุกคน66ล้าน damage เลยนะแล้วก็ระเบิดสนามพลังเล็กน้อยฮะ โอเคฮะทุกคนสวยงามนะ4ล้าน damage คินตายฮะทุกคนหนึ่งตัวแล้วก็ฝังสีเงาใส่โก้แค่ซื้อโอเคฮะแล้วเคียนจิ้นสวนคืนไปแล้วก็มาหมัดเจ็ดได้กายพร้อมละ หมัดเจ็ดไอพ่นนี่แหละ <laughs> ไม่เข้าเลยไงรอเฉยฉายก่อนไงเอ้ยตอนนี้ไม่เฉยฉายเท่าไหร่โอเคฮะขึ้นจีบยี่ไปนะ ผมเอาฮะมาเร็วที่สโคนไป นี่เราโจมตีทุกคนยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไงก็โจมตีนะแล้วเขียนที่นะทุกคนเสียงความหวังผมพร้อมที่จะปล่อยหมัดละจะได้การต่อหนึ่งทีทุกคน5,000 damage ตอนนี้แม่ใช้ไว้เหมือนมาฮะ แล้วก็มาเร็วที่สโคนของปอมาโอเค ฟันหนึ่งทีทุกคนโอเคฮะ ชิบะ <laughs> ชิบะมาฝูงเลยฮะ24ล้าน damage โอ้หายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นขอเสียงความหวังก่อน ขอ buff ให้เจ็ดได้กายก่อนทุกคนจะได้ต่อยแรงๆนะโอเคทุกคนแล้วก็ขึ้นจีบขยี้ซ้ำต่อเนื่องฮะเปี้ยงหนึ่งที แล้วก็คือสนับพลังระเบิด พี่น้องคู่หูวลหาอะไรฮะมาให้เวลาละหมัดเจ็ดไอพ่นขอพ่นหน่อยสิ นี่ไงทุกคนโอ้ย5 ล้าน damage เลยนะตายเลยฮะทุกคนสวยงามนะอย่างน้อยคลิปนี้ก็ complete นะทุกคนเอาเจไนกาไปแบบไปต่อยใครก็ได้ตายนะ บอกเร็วที่ทุกคนปิดฉากทุกคนอย่างสวยงามนะ เรียบร้อยคนสวยงามฮะทุกคนคู่แรกก็1-0มาทุกคนคู่ที่2ก็คือคนที่ on อยู่นะทุกคนมาผมทำการเจ้าเล่นงานคนที่ on อยู่นะ ตอนนี้คือน้องทีทาวัฒน์อาซึมาแล้วก็ชื่อวายจีนะทุกคนแล้วก็เก่งตอนไหนนะ on อยู่ งั้นก็ขออนุญาตเซตจ่อ4คนนี้เลยแล้วกันมา ไม่แน่ว่าถ้ามี on เพิ่มผมก็ทำการหาสู้เพิ่มนะน้องทีทาวัฒน์เหรอก็น่าจะรู้ผลอยู่แล้วนะทุกคนน่าจะซ้ำผลเดิมอ่ะแต่ว่ามาไหนๆเขาก็ on ละขอใจให้เขาหน่อย มาแล้วคนโซเมียแมนเขาได้การเปิดก่อนนะคนแต่อย่างน้อยเราก็มีแผ่นเลือดเย็นเราจะตีได้ฮะมาทุกคนไม่มีหมูวนมาหนึ่งทีนะ ปุ๊บแล้วก็ป้างหนึ่งทีโอเค22 ล้าน damage ทุกคนหลังจากนั้นก็ ปืนใหญ่คำลาหลบดาวมาปุ๊บปุ๊บเปี้ยงโอ้โห76 ล้าน damage ทุกคนโอเคเรียบร้อยฮะรู้ผลละ เจตนาการแล้วทำการพ่ายแพ้ไปที่เรียบร้อยทุกคน น่าเสียดายนะแต่ไม่ได้ออก แซฟฟ้าลายภูเขามาทุกคนลบโล่ด้วยนะโอ้โหแรงมากเลยนั่นน่ะแต่ผมไม่ยอมไงทุกคนขึ้นจิ๋วขยี้ไป ปีปี1,200,000 damage คนเมื่อกี้แล้วก็หงลูกไฟฮะ โอ้ยถ้าตายหงลูกไฟนะปืนใหญ่คาราหลมดาวมา อันนี้0 damage นะเพราะติดโล่แล้วเสียงความหวังมาต่อเนื่องรอบหนึ่งฮะทุกคน เรียบร้อยคนรู้ผลแล้วนะแล้วก็มาปาดหนึ่งปาดสองไปนะโอเคฮะ แล้วก็โดนเสมอตอนนี้นะ1-1ฮะ คู่ที่สามก็จะเป็นคุณอาซือมาทุกคนมาโอ้ค่าล้าน71 ล้านเลยเหรอแต่เขาก็ on แล้วไงก็จะให้เขาหน่อยดูทรงแล้วเหมือนรอบเมื่อกี้เนี่ยซอมบี้แมนนำการเปิดก่อนทุกคนมาแต่ว่าอาตมีเข้ามา last shot ปึ๊บเปี้ยนหนึ่งที่โอ้โห100 ล้าน damage เลยเหรอ แรงมากทุกคน100 ล้าน damage นะแล้วก็ซอมบี้แมนไม่หมุนมานะ โอ้คือจิ๋วยี่โคตรแรง โอ้แรงมากทุกคนโอ้โหรับไม่ทันเลย โอ้จะได้กายตายเร็ว <laughs> เอียซาก้ามาใส่ปูบอมมาทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้โชว์นะ
不愉快。消えて。
แล้วคือจิบยี่ซ้ำต่อเนื่องมาฮะโอ้โหแย่เลยฮะน่าจะรู้ผมไปที่เรียบร้อยแล้วฮะทุกคนแต่ว่า เราจะมาเราดูความไม่แพ้ของทีดีไหมเนี่ย
不愉快。消えて。
เปลี่ยนหนึ่งทีทุกคนแต่ว่าเราไม่น่าดูนะ ตอนนี้คู่ที่3ก็ผ่านไปแล้วนะก็โดนสกอร์ไปคือ1-2นะคนตอนนี้มาคู่ที่4ต่อเลยฮะทุกคนคู่ที่4ก็คือชื่อภาษาจีนนะที่คุณออนไหมออนแฮะชื่อภาษาจีนนี่ก็ถือว่าทีมตึงเอาเรื่องนะมีเมทันไนด้วยแต่ก็มาลุยเลยฮะ มาทุกคนโซนิคเขาหน้าการเปิดก่อนทุกคน โซนิคหาผมสังหารมาอย่างที่ใส่แถวกลางนะโอเค แย่แล้วฮะผมว่าเหมือนรู้ผลอะ มีเมทันไนอะขอแค่ไม่โดนเจนไนกายก็พอนะ สุดโอโชมา เปี้ยนใน75 ล้าน damage ทุกคนแต่ว่าเจนไนกายรอดสวยงาม นานโดนต่อยแน่ <laughs> โดนต่อยแน่
消えて。
คือจีบขยี้ไปเปี้ยนหนึ่งทีฮะ16 ล้าน damage แต่ว่าเจนไนกายต่อยอย่างที่เคยใส่คิงงั้นทุกคนโอ้โห หัวมาทุกคนกระบองเหล็กนะ15 ล้าน damage เนี่ยน้ำป่า1ป่า2มาสวยงามฮะ แล้วคีนจี้ซ้ำต่อเนื่องต่อไปแม่สายฟ้ามาดีไหมเนี่ย โซโล่โชมาโอ้โหเสียล้าน damage จะได้การตายแล้ว ผมขอใส่9สมากีผม อุ้ย53 ล้าน damage แสบบ้านเลยนะ ผมหวังว่าสมากิ LR จะมานะ สมากิ UR บวกมาเมื่อไหร่แล้วก็นะป้าสุดแน่ๆผมบอกเลยนะ
不愉快。
ขึ้นจิ๋วยี่ไปเปี้ยงหนึ่งทีฮะ60 ล้าน damage นะขอสวนหน่อยสักตัวหนึ่งขอสีเงาไปใส่คิงเอนจินแต่ไม่เข้า แล้วก็คิงเอนจินต่อเนื่องนะคน โซริวมาแล้วให้ทุกคนปีฉาเลยไหมเนี่ยมันก็เห็นพามานะ คือโยโอ้โหคือโยไม่ถลังให้รอดอยู่ฮะทุกคนแต่ว่าไม่น่าได้ออกโลงแฮะลาก่อนฮะ เปี้ยงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคนรู้ผลเรียบร้อยนะก็โดนไป1-3นะฮะทุกคนมาฮะคนที่4ก็คือคุณออไม้โตะนะทุกคนมาคุณออไม้โตะที่เขาถือว่าติงนะทุกคนมีคอโบลอนนะแต่ก็ลุยเลยฮะมาทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะทุกคนมาฝั่งสีเงาใส่โบลอนเลยแล้วกัน ฝั่งสีเงาไปโอเคฮะทุกคน59 ล้าน damage นะไม่ดี5 ล้าน9 แสน damage แล้วก็คือจิ๋วที่ซ้ำต่อเนื่องทุกคน100 ล้าน damage ทุกคนตายไป1ตัวนะ แล้วก็ระเบิดสลามพลังเล็กน้อยฮะโอเคฮะสวยงามอย่างนั้นก็ฝังสีเงาใส่เลยแล้วเขียนจิ้นซ้ำต่อเนื่องฮะทุกคน ก็มัดจะได้กายโอเคสวยงามนะทุกคนโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแล้วคือจิบขยี้เปี้ยนหนึ่งทีล้มกดไปหนึ่งทีทุกคนรัวๆใส่กาโร่นะปาดหนึ่งปาดสองไปเขียนจี้ซ้ำต่อเนื่องนะทุกคน แล้วก็หมัดจะได้กายต่อรอบหนึ่งใส่กาโร่กาโร่ไล่โจมตีมาหนึ่งทีป้าหนึ่งทีโอเค5,000 damage จากนั้นก็คิงเอนจี้เขาสวนคืนมาทุกคนไอ้ย่ามีคิงด้วยแฮะ แล้วก็ตาหมีฮะทุกคน ยังได้ดาบเดียวมา ขออนุญาตปีศาจเลยแล้วกันนะคืนจิบวยี่ไปเปี้ยนหนึ่งที70 ล้าน damage เสียดายทุกคนทิ้งตายก่อนงั้นให้เจตนากายต่อปีศาจได้นะเมื่อกี้มาที่คนต่อไปก็คือคุณเก่งตอนไหนนะโอ้ทีมเขาก็ใช้ได้นะเนี่ยมา ทุกคนส่วนเขาเริ่มการเปิดก่อนทุกคนเฮ้ย speed เขาเร็วนะเนี่ยไม่เร็วฮะ ของหาคนสังหารสุดยอดด้วยไอ้ยะแต่ลูกไฟฮะทุกคนจากนั้นขึ้นจิ๋วยี่เขาสวนคืนมานะโอเคเปิดมาก่อนเลยเราค่อยสวนที่หลังก็ได้ แท้คือจิ๋วยี่มานะ
不愉快。
แล้วคือจิ๋วยี่ของแท้ไปให้ทุกคนปุ๊บเปี้ยนหนึ่งทีใส่2 ล้าน damage ทุกคน หรือ3,200,000ไม่รู้นะแล้วก็ลมกดไปแล้วปลาหนึ่งปลาสองแล้วคิงเอนจี้สวนต่อ แล้วหมัดจะในการต่อเนื่องทุกคนใส่แถวกลางนะตอนมีเข้ามาฟันหนึ่งที พิซึมโอเค เขาลงเข้ามาโฉะสิ <laughs> ใส่มานะแล้วคือจิ๋วยี่มาแล้วผมไม่มีลูกไฟใช้แล้วผมอะ โดนตัดไปฮะ คือจิ๋วยี่มาฮะทุกคนถึงต่อไม่มีลูกไฟอะสมากิซาผมสวนได้ไงเพราะมี passive ไล่โจมตีนะ แต่จะได้หรือเปล่านะ คือเดี๋ยวได้ต่อยมาหนึ่งทีทุกคน คือเยอะ คือเยอะโอเค ไม่เร็วไม่เร็วงั้นขอคีใส่การโล่ธรรมดาแล้วกัน
不愉快消えて。
แล้วโจมตีไปฮะเปี้ยงทีโอเคแล้วฝังสีเงาฮะคนใส่โซนิกนะแล้วก็เคียนจิ้นต่อเนื่องบักกระหน่ำทีม แล้วก็หมัดจะได้พ่นหนึ่งที <laughs> โอเคสวยงามก็คิงไปใช้แข่งแข่งสวยโล
不愉快
ลาก่อนนะสองตัวนั้นน่ะเยี่ยงที52ล้าน
消えて。
damage ทุกคนตายอย่างสวยงามนะ มาคนคนสุดท้ายนั่นก็คือโทรามูโลฮะทุกคนโอเคมา
Okay.
ทุกคนผมทำการเปิดก่อนนะทุกคนมา งั้นขอย่าฝากสีเงาใส่กาโร่เลยกันโอเคมากาโร่ลาก่อนนะนั่นแหละฮะทุกคนติดไม่ยอทอนะ
不愉快
แล้วคือจิ๋วที่ไป
消えて。
เปี้ยนหนึ่งทีทุกคน16ล้าน damage ทุกคนโอ้โห หายไป3ตัวเลยเหรอแล้วก็ระเบิดสนามทั้งเล็กน้อยฮะทุกคนก็ฝังสีเงาให้ทุกคนใส่กาโร่อีกหนึ่งทีนะแต่ว่าติดไม่ย่อท้อ แล้วก็เสียความหวังไปฮะ แล้วหมัดเจนในการหนึ่งทีโอเคสวยงาม
不愉快
แล้วคือจีบที่ซ้ำต่อเนื่องเปี้ยนหนึ่งทีทุกคนโอเคไหวอยู่นะ
消えて。
แล้วว่าปุ่มบัมฮะ มาเหลววิเซโคนแล้วปลา1บาท2ไปใส่กาโร่นะแล้วเคียนจี้ซ้ำต่อเนื่อง หมัดเจนในการใส่ทาสมากิ แล้วก็เคียนจี้ฮะโอเค
不愉快
คือจิ๋วยี่ไปอย่าตายละโอ้ไม่ทันแล้วทุกคนโหยโอเคทุกคนงั้นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมคลิปหน้าก็จะเป็นการทดสอบลูกกิวของเดือนสิงหาทุกคนก็รอรับชมได้ทุกคนแต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะก็น่าจะลงประมาณวันที่31นั่นแหละแล้ววันที่27เนี่ยผมเป็นการทดสอบลูกกิวนะทุกคนโอเคทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมเจอกันคลิปหน้าทุกคน
消えて。
see you again ฮะ